สนับสนุนโดยเสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรัก7-Eleven
สถานการณ์สู้รบนะคะในเมืองราฟาและฉนวนกาซาค่ะซึ่งทางฝั่งของกองทัพอิสราเอลก็มีการเปิดภาพนะคะให้เราได้เห็นทหารอิสราเอลค่ะมีการรบกับนักรบฮามาสในเมืองราฟาแล้วก็มีภาพกองทัพของอิสราเอลที่อยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาด้วยค่ะ กองทัพอิสราเอลได้เปิด3คลิปนะคะแสดงให้เห็นว่ามีทหารอิสราเอลอยู่ในเมืองราฟาและกำลังรบกับนักรบฮามาสในปฏิบัติการทางทหารในเมืองราฟาโดยเกิดการสู้รบและยิงด้วยระเบิดบริเวณชานเมืองราฟาซึ่งอยู่ใต้สุดของฉนวนกาซาเมื่อวานนี้ค่ะกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าทหารอิสราเอลนั้นได้สังหารนักรบฮามาสไปหลายคนในพื้นที่ด้านตะวันออกในเมืองราฟามีภาพกองทัพรถถังขนาดใหญ่ในพื้นที่ตอนใต้ของฉนวนกาซาและรถถังอิสราเอลกำลังระดมยิงไปยังทิศทางของเมืองราฟาและมีภาพทหารอิสราเอลที่อยู่ในเมืองราฟากำลังยิงปืนในปฏิบัติการทางทหารในราฟารวมถึงภาพกลุ่มควันที่เกิดจากอิสราเอลโจมตีทางอากาศพวยพุ่งบนท้องฟ้าเหนือราฟาได้ยินเสียงระเบิดหลายครั้งและเสียงปืนยิงโต้ตอบกันอย่างหนักในระหว่างที่ทหารอิสราเอลรบกับฮามาสที่บริเวณชานเมืองราฟาเมื่อวานนี้ค่ะ ส่วนแถลงการกองทัพอิสราเอลล่าสุดนะคะได้เรียกปฏิบัติการทหารอิสราเอลเข้าไปสู้รบกับฮามาสในราฟาว่าเป็นปฏิบัติการการต่อต้านการก่อการร้ายแบบแม่นยำเจาะจง ระบุว่าได้โจมตีเป้าหมายผู้ก่อการร้ายกว่า100แห่งทั่วทั้งฉนวนกาซาวันนี้โจมตีเป้าหมายและได้กำจัดผู้ก่อการร้ายรวมทั้งเปิดเผยให้เห็นโครงสร้างพื้นฐานของผู้ก่อการร้ายที่ถูกปกปิดไว้อย่างเช่นปล่องอุโมงค์ใต้ดินหลายจุดในกาซารวมถึงฝั่งตะวันออกในเมืองราฟาทางใต้ของกาซาด้วยโดยทหารอิสราเอลยังคงปฏิบัติการทางทหารในฝั่งตะวันออกในเมืองราฟาอย่างจำกัดเมื่อวานนี้และบุกกวาดล้างปะทะบริเวณจุดผ่านแดนราฟาในฝั่งเมืองราฟาด้วยค่ะ
ทางด้านฮามาสยืนยันเช่นกันแหละครับว่านักรบฮามาสกำลังสู้รบกับกองกำลังอิสราเอลในฝั่งตะวันออกในเมืองราฟา นักรบกลุ่มอิสลามิกจีฮัดพันธมิตรของฮามาสก็ได้โจมตีทหารอิสราเอลและรถทหารอิสราเอลด้วยปืนใหญ่ใกล้กับสนามบินนั่นก็คือสนามบินกาซาและย่านอัลซาลามทางตะวันออกของเมืองราฟาข้อมูลทั้งหมดนี้ครับยืนยันว่ามีรถถังหลายคันในเมืองราฟารวมถึงทหารติดอาวุธและมีการปิดด่านคาเรมชาลอมทางตอนใต้ของฉนวนกาซาและทางตะวันออกของราฟาด้วยตอนนี้เนี่ยกลายเป็นพื้นที่สู้รบตั้งแต่2วันก่อนแล้วนะครับ ทั้งนี้การสู้รบในฝั่งตะวันออกในเมืองราฟาเกิดขึ้น 2 วันหลังอิสราเอลส่งทหารและทัพรถถังเข้าไปในราฟาปิดด่านแล้วก็ยึดด่านผ่านแดนราฟาที่ตั้งอยู่ติดพรมแดนอียิปต์และเป็นช่องทางสำคัญรับความช่วยเหลือเข้ากาซาจากภายนอกผ่านทางอียิปต์และสั่งให้ชาวเมืองราฟาที่อยู่ทางตะวันออกของเมืองอพยพออกไปราว 100,000 คนครับ
กองทัพอิสราเอลยังได้เปิดคลิปการซ้อมรบกระสุนจริงเมื่อวานนี้ค่ะในที่ราบสูงโกลัน ซึ่งเป็นพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอล ซึ่งอิสราเอลนั้นยึดครองมาจากซีเรียตั้งแต่ปี 1967 หรือเมื่อ 57 ปีก่อน และชาวซีเรียก็ต้องการพื้นที่คืนมาจนทุกวันนี้ และเป็นพื้นที่สู้รบต่อเนื่องคู่ขนานกับฉนวนกาซา ส่วนทางด้านโยอาฟ กันแลนด์รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลเตือนว่าศึกในตอนเหนือของฉนวนกาซายังไม่จบค่ะ และฤดูร้อนนี้อาจจะเกิดการสู้รบอย่างดุเดือดที่นี่
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ